มาเรื่องแล้วนะครับ ยอดขายรถยนต์ญี่ปุ่นในไทยเนี่ยยอดตกฮวบเลยทีเดียวนะ บรรดาดีลเลอร์เนี่ยออกมาโวยรัฐบาลนะครับ บอกว่านโยบาย อี วี เอื้อจีนมากเกินไปฉุดยอดขายร่วงครับ เอายังไงกันดีครับ คนเก่าก็จะอยากจะรักษาเอาไว้ คนใหม่ก็อยากจะได้กลับมานายกเศรษฐาบอกว่าเราเนี่ยไม่ลืมบุญคุณญี่ปุ่น เป็นยังไงในคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับ ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้ หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับ ในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศไทยของเราครับ ล่าสุดเนี่ยต้องเรียกว่าเกิดเรื่องแล้วเลยก็ได้นะครับดีลเลอร์ญี่ปุ่นเนี่ยออกมาโวยวายนะฮะนโยบาย อี วี ของทางไทยของเราเนี่ยมีการเอื้อต่อจีนครับทำให้ยอดขายของพวกเขาเนี่ยร่วงยับเลยฮะซึ่งหลายคนเนี่ยทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าไทยของเรากำลังตั้งเป้าให้เป็นฮับ อี วี ระดับภูมิภาคนะครับมีเรื่องสิทธิพิเศษเรื่องของภาษีมีการดึงการลงทุนจากภายนอกเข้ามาครับทางรถยนต์ของค่ายจีนเช่นตัวเทสลาเองก็ตามนายกเศรษฐาเนี่ยก็ต้องการดึงเทสลามาเปิดที่ไทยครับแต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไทยเราเนี่ยก็มีเนื้อคู่อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือทางญี่ปุ่นนั่นเองนะแล้วญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเหมือนคู่บุญของเรามาหลายสิบปีครับหลายคนคงทราบนะครับว่าไทยบ้านเราเนี่ยเป็นประเทศเกษตรกรรมมาก่อนนะครับแต่ว่าการมาของญี่ปุ่นทำให้ไทยเราเนี่ยนะครับพลิกจากเกษตรกรรมเป็นประเทศอุตสาหกรรมนะครับในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยนะฮะญี่ปุ่นเนี่ยก็มาลงทุนผลิตที่ไทยค่อนข้างเยอะเนื่องจากประเทศเขาเนี่ยค่าเงินของเขาค่อนข้างแพงแรงงานเนี่ยราคาแพงต้นทุนสูงหมดก็เลยย้ายฐานการผลิตมาอย่างไทยนะครับซึ่งตอนนั้นนะครับนักเขียนต่างชาติเนี่ยนะฮะของทาง New York Times เนี่ยออกบทความที่ว่า Behind Thai Boom The Japanese นะครับหรือว่าเบื้องหลังการเติบโตของไทยของเราเนี่ยนะครับก็คือญี่ปุ่นหรือว่าคนญี่ปุ่นนั่นเองครับนอกจากเรื่องอุตสาหกรรมแล้วนะครับเม็ดเงินการลงทุนของญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังคงพลั่งพลูมายังไทยอย่างมากมายอีกด้วยติดท็อปนักทุนในไทยอย่างต่อเนื่องหลายปีเลยนะครับแน่นอนนะครับว่ารัฐบาลไทยเนี่ยก็ต้องฟังจากทางญี่ปุ่นด้วยนะเพราะนี่คือเจ้าของเม็ดเงินขนาดใหญ่ครับอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยนะหนุนให้สร้างถนนก็ต้องสร้างถนนครับหรือแม้กระทั่งที่ประเทศไทยเนี่ยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับรถยนต์เสียหายกันจำนวนมากเลยนะรัฐบาลไทยก็มีนโยบายในการลดคันแรกนะครับทำให้ยอดขายรถยนต์ในไทยเนี่ยสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียวก็จะหากเรียกว่าเป็นคู่บุญเนี่ยก็ไม่ผิดนักนะครับมีการเอื้อประโยชน์กันไปไปมามาสร้างเศรษฐีที่เกิดยุคของญี่ปุ่นเนี่ยมากมายแต่มาวันนี้เนี่ยอุตสาหกรรมรถยนต์ในญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่ใช่อันดับหนึ่งอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าล่าสุดครับทางจีนเริ่มตีตื้นเข้ามาโดยการมาของตัว อี วี นะครับรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองเนี่ยทำให้จีนเนี่ยพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับปาดหน้าแซงหน้าญี่ปุ่นนะครับ ขึ้นเป็นชาติส่งออกรถยนต์อันดับหนึ่งของโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรถยนต์ อี วี จีนเนี่ยไปทั่วทุกที่นะครับไปทั้งยุโรปไปทั้งเอเชียบ้านเราเนี่ยก็วิ่งกันเยอะดังนั้นเนี่ยกำลังจะบอกนะครับว่าวันนี้ญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่แค่ในประเทศไทยที่เริ่มจะเพลี่ยงพล้ำนะครับแต่ในเวทีโลกเองนี่นะพอโลกเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นเป็น อี วี นะครับแล้วก็ญี่ปุ่นก็ดูเหมือนจะปรับตัวได้ช้าในฝั่งนี้ส่วนแบ่งการตลาดในเวทีโลกเนี่ยก็หายไปเยอะนะฮะแต่ต้องอย่าลืมว่าไทยเราเนี่ยแบบเป็นคู่บุญถูกไหมมีการเอื้อประโยชน์กันไปไปมามาแบบนี้เนี่ยจะยอมให้คู่บุญคนเก่าของเราเนี่ยนะครับจะเพลี่ยงพล้ำไปหรือเปล่าครับซึ่งล่าสุดนะครับทางโตโยต้าเนี่ยได้ออกมาประกาศว่าตัวเลขยอดขายรถยนต์เดือนกคเนี่ยนะฮะติดลบไปถึง แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับซึ่งภาพรวมต้องบอกว่ายอดขายรถยนต์ในปีนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับหายไปกว่า หกเปอร์เซ็นต์ นะเหตุเรื่องของหนี้ครัวเรือนครับที่เติบโตขึ้นรวมถึงแบงก์เนี่ยนะฮะมีการเข้มงวดในการปล่อยกู้ด้วยครับยิ่งเป็นพวกรถครอบครัวนะครับตลาดรถยนต์เจ็ดที่นั่งเนี่ยกระทบค่อนข้างหนักเลยนะครับมิตซูบิชิเนี่ยหายไปกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซูซูกิหายไปกว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มาสด้าหายไปกว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นิสสันเนี่ยหายไปกว่า สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยครับในขณะที่ไทยนะครับในปี หกห้า ที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายรถโดยเฉพาะรถ อี วี เนี่ยถือว่าดีนะครับโดดเด่นต้นๆในภูมิภาคของเราเลยทีเดียวก็อาจจะเป็นเพราะว่าไทยของเราเนี่ยมีความตื่นตัวด้าน อี วี เป็นอย่างมากนะครับรวมถึงรัฐบาลของเราเนี่ยมีการสนับสนุนราคาราคาที่นี่ด้วยจนทำให้ค่ายรถยนต์เนี่ยนะครับออกมาเตือนเลยนะครับว่าการที่รัฐเนี่ยนะทำการยืดเวลาส่งเสริม อี วี นี่นะครับเป็นการสร้างการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมเลยครับโดยมุมมองของพวกเขาเนี่ยเป็นการบิดเบือนตลาดแล้วก็สร้างดีมานด์เทียมขึ้นมานั่นเองอาจจะส่งผลกระทบกับเรื่องของหนี้ครัวเรือนและก็ระบบเศรษฐกิจในระยะยาวนะครับนั่นเลยครับมันเลยมองเป็นสองสายได้นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยสายจีนก็เริ่มที่เข้ามาทำตลาดในไทยค่อนข้างเยอะได้รับสิทธิพิเศษด้านภาษีอย่างมากมายนะครับแล้วก็มองว่าการสนับสนุนแบบนี้เนี่ยด้าน อี วี เนี่ยแหมมันสร้างความไม่เป็นธรรมทางด้านการแข่งขันเรื่องของยอดขายรถยนต์ครับมีการบิดเบือนตลาดแล้วก็มีการสร้างดีมานด์เทียมนั่นเองครับซึ่งในฝั่งของทางนโยบายของรัฐบาลแล้วนะครับก็ต้องยอมรับว่าคุณเศรษฐานี่นะก็ต้องการเม็ดเงินเนี่ยไหลเข้ามาเยอะๆนะครับดึงดูดการลงทุนก็ต้องจำเป็นต้องวิ่งไปหาเรื่องของ อี วี อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเช่นทาง เทสลา แต่ถ้าหากมองเรื่องของการลงทุนจริงๆนี่ครับต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยยังคงเป็นอันดับหนึ่งของไทยอยู่นะโดยในปีที่ผ่านมานี่นะครับญี่ปุ่นเนี่ยยังครองเบอร์หนึ่งนะในการลงทุนในไทยนะครับลงทุนไปกว่า เก้าจุดเจ็ด แสนล้านบาทนะครับมากกว่าจีนมากกว่าสหรัฐอเมริกาอีกนะฮะหรือมองอีกในนี้คือว่าญี่ปุ่นเนี่ยยังคงรักเรามากๆนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีการยกย้ายอะไรไปบ้างเนี่ยหรือไทยเราเนี่ยยังโอนเอ็นไปดังทางฝั่งของรถยนต์ อี วี หรือว่าค่ายอื่นๆนะครับจริงๆก็ไม่ได้เอื้อต่อจีนอย่างเดียวหรอกนะฮะแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยในฝั่งของ อี วี ยังไม่ได้ล้ำยังไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับทางจีนนั่นเองนั่นหมายความว่าวันนี้นี่นะครับญี่ปุ่นยังคงเป็นพันธมิตรสำคัญของเรานะครับมากกว่าจีนนะในเรื่องเรื่องของเม็ดเงินการลงทุนนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมดั้งเดิมที่อยู่มานานหลายสิบปีอยู่แล้วถ้าจะไปเอาใจแฟนใหม่มากเดี๋ยวแฟนเก่าเนี่ยจะไม่อยู่เอานะครับล่าสุดนะครับนายกเศรษฐาทวีสินของเราเนี่ยนะฮะบอกว่าเอาใจค่ายรถญี่ปุ่นบ้างนะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยปรับ อี วี ตามเนี่ยไม่ทันเลยนะครับเล็งแพ็กเกจดึงลงทุนรถน้ำมันด้วยนะมีการประกาศด้วยนะครับว่าจะอุ้มรถยนต์ค่ายญี่ปุ่นต่อนะฮะเป็นเวลา สิบถึงสิบห้า ปีนะรองรับการเปลี่ยนผ่านไปยังเป็นตัว อี วี ครับอีกทั้งเนี่ยยังหยอดความหวานด้วยนะครับว่าลั่นนะฮะไม่ลืมพระคุณญี่ปุ่นนะขอเป็นศูนย์กลางสุดท้ายของรถยนต์สันดาปเลยนะครับกล่าวก็คือว่าถึงแม้ว่ารถยนต์สันดาปเนี่ยจะเริ่มที่จะหดหายไปแล้วเริ่มเปลี่ยนตัวเป็น อี วี กันมากขึ้นแต่ไทยแล้วเนี่ยยังคงรักยังคงไม่ลืมพระคุณนะฉันจะยังคงดูแลกันไปเป็นสิบปีสิบห้าปีให้เป็นที่สุดท้ายของรถยนต์สันดาปของญี่ปุ่นก็ได้ครับดังนั้นหมายว่าเราเนี่ยยังคงสนับสนุนรถยนต์ อี วี ให้เป็นฮับ อี วี แห่งทางภูมิภาคนะครับแต่เราก็ไม่ทิ้งรถยนต์สันดาปครับจะเอาสองอย่างเนี่ยมาอยู่ร่วมกันในไทยเลยฮะซึ่งถ้อยคำหนึ่งของคุณเศรษฐานะครับบอกว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ลงทุนสูงสุดในไทยครับเราเป็นคนไทยเราไม่ลืมต้นน้ำนะฮะสิ่งดีๆที่ญี่ปุ่นเคยทำให้กับเราเนี่ยนะครับแต่ที่ผ่านมาในญี่ปุ่นมีความกังวลเรื่องตลาด อี วี ว่าจะเข้ามาแล้วทำให้พวกเขาเนี่ยเสียเปรียบหรือเปล่าในแง่ของเชิงธุรกิจนะครับเพราะญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะช้าไปนิดหนึ่งสำหรับตัว อี วี ครับก็บอกได้เลยว่าญี่ปุ่นก็แสดงความกังวลว่าแบบ อี วี มาแล้วแล้วรัฐบาลไทยมีการกระตุ้นแบบนี้เนี่ยเขาจะเสียเปรียบหรือไม่นะครับเพราะพวกเขาเนี่ยอาจจะปรับตัวช้าไปสำหรับเรื่องพวกนี้ครับและแน่นอนนะครับว่านโยบายของรัฐบาลไทยก็คือว่ากระตุ้นให้การใช้รถไฟฟ้าเนี่ยเกิดที่นี่แล้วก็อยู่ได้นะครับรวมถึงนะฮะยังช่วยให้ผู้ผลิตรถยนต์ค่ายญี่ปุ่นเนี่ยนะครับอยู่ได้ด้วยปรับตัวได้ด้วยครับก็ต้องเรียกว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากจริงๆนะครับเพราะว่าในเวทีโลกแล้วเนี่ยนะมีหลายประเทศที่ต้องการรถยนต์ไฟฟ้าเข้าไปยังประเทศของเขาเยอะมากนะครับอย่างเช่นอินโดนีเซียนะครับก็เตรียมหารือ บี วาย ดี กับ Tesla นะมาตั้งฐานการผลิตรถยนต์ อี วี ที่ทางประเทศของพวกเขาเลยนะครับอินโดเนี่ยก็มีวัตถุดิบแร่มีค่าเกี่ยวกับ อี วี เยอะอยู่แล้วนะครับต้นทุนการสร้างแบตเตอรี่เนี่ยก็ค่อนข้างถูกอีกมากอีกด้วยเพื่อนบ้านเราก็มีเช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นทางมาเลเซียเนี่ยก็หวังว่าจะเอาพวก อี วี เนี่ยอย่างเช่น Tesla มาตั้งในประเทศเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยแหมรอไม่ได้เหมือนกันนะฮะกำลังแข่งขันดึงดูดการลงทุนอุตสาหกรรมไปยังทั่วทุกที่เลยไทยเราเนี่ยก็อยากได้ของใหม่ใช่ไหมแต่ของเก่าก็ต้องรักษาไว้ยึกยึกยักยักแบบนี้เนี่ยก็ต้องดูว่ามันหน้าตาอย่างไรรักพี่เสียดายน้องหรือว่าเสียดายพี่ไม่เสียดายน้องทางไหนมันก็ยากทั้งคู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเล่าเพียงเท่านี้ไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบแล้วเพื่อนคิดเห็นว่าไงบ้างล่ะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะจะเจอกันคลิปหน้านะครับสุดท้ายถึงท่านกว่าก็เลยก่อนสำหรับใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเป็น premium content นะครับก็สมัครสมาชิกของเราในข้างล่างนี้ได้เลยครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับแต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุดเศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับและก็คาดการณ์ได้คุณจะรู้ได้เลยว่าอีกหกเดือนข้างหน้าอีกสามปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมาอะไรกำลังจะมีความเสี่ยงมีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัยดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.